ครับ
แกมันถึกเดือนละหมื่น
ถึกเดือนละหมื่น
พอจังขายวันเถาะ
ครับผม
ไปขายสุปี
ครับผม
ปีแล้วนี่ก็ขาย
ก็คือมันสิเป็นช่วงเดือนใดก็สร้าง
แม่นทางมันว่าควายเป็นปีหนึ่ง
อ๋อในปีนั้นคือขายขายควายแล้วรวมเงินแล้วให้ได้แสนสอง
ให้ได้ เออให้ได้แสนสอง
ครับผม
หักใส่ใจแล้วให้ได้แสนสอง
ครับผมโอ้นี่ครับเป็นแนวคิดนะครับพี่น้องเฮา
คือจังมันหมายถึงว่ามันจังบ่มันจังบ่ฟรีเฮาจังบ่เฮ็ดงาน
ครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับพอดีเขามาใน เขามานำรถเกี่ยวเขาครับพี่น้องก็เลยเนาะเป็นผลพลอยได้ ของพ่อมีจักโตครับเนี่ย
มีอยู่สิบกว่าโตสิบ
สิบกว่าโต
สิบหกโต
สิบสิบหกโตสิบเจ็ดโต
เออพูดมันซุ่มหนึ่งไปหมด
ซุ่มหนึ่งไปทางพุ่นเนาะครับว่าของพ่อพ่ออยู่บ้านเฮาบ่นี่
บ่ผมอยู่บนทมตัว
อ๋อบรรทมเนาะครับผมนี่ครับพ่อหยังครับ
พ่อน้อง
พ่อเลี้ยงควายมาได้ด่วนไป
โอ้ยหลายปีแล้ว
หลายปี
ครับ
แต่
หลายเป็นสิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีแต่
มันตะกี้มันสามสิบโตคนขายหมด
สามสิบโตขายหมดโอ
ขาย้
ย
ขายให้ลูกให้หลานใส่
อ๋อครับผม
ผมมีก็ขายเขาไป
ครับพ่ออยู่บ้านทุ่มเฮานี่เนาะ
แมน
คนตำบลเดียวกันกับผมนะครับผม <laughs> เดี๋ยวนี้เหลืออยู่ประมาณสิบหกเนาะพ่อพ่อได้ไปทับพ่อพันธุ์ทางใดบ่
ครับของพญยอดตัว
ยอดใดครับ
ยอดบ้าน คุณอาทั้งบ้านนั้น บ้านหยังบ้านน้องที่ซุยบ้านนั้น
บ้านหนองเสียงซุย
บ้านหยังบ้านเราบ้าน
บ้านหนองเสียงซุยผุนบ้านตำบลบ้านตำบลอำเภอบ้านฝางพุ่นล่ะ
แมน
อ๋อเดี๋ยวนี้
ไอ้ตัวหนึ่งกับซุ่มหนึ่งกับเรื่องของพญานาค
โหพ่อนาคบ้านหนองกอยนี่
มันน้องควายนี่ซุ่มหนึ่ง
ใส่ ใส่พ่อมีมีตัวลูกมันออกมาไป
ออกมาแล้วบักนี่นี่นี่บักนี่นี่บักนี่นี่
ครับผม
นี่บักนี่นะ
ใส่ครับพ่อ
นี่บักเวยหนามานี่
บักอยู่ในโฮมนี่เนาะโอ
เออ้
นะครับผมพอดี
ลูกเจ้าวันเพิ่นลูกเจ้าวันเพิ่น
พ่อลูกไอ้อ้วนพ่อลูกไอ้อ้วนฟาร์มหนองกอยอีกแล้วครับพี่น้อง คลิปที่แล้วนั้นผมผมลง ผมลงไอ้อาทิตย์นะครับผมไอ้พี่อาทิตย์ลูกของอ้วนหนองกอยนะครับผมตัวนั้นเป็นตัวตัวนั้นงามเด้พ่อรูปหล่อ
เออ
ตัวซ้ำกันนี่ละ เพิ่งจะได้ บ่ถึงสามปี นะครับแล้วก็ลูกดอนลูกดอนบ้านหนองกอย ฟาร์มเดียวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ลูกบักร้อนบักร้อนมันหัวกับมาทับ
ครับ ครับผม
มาหัวนี่บัก
เพิ่นไปแข่งหยังก็พ่อเพิ่นได้ตอนนั้นไอ้ดอนแหม
มันเป็นจัง
ผมก็ยังเข้าบ่ทันได้ฮอดฟาร์มของพ่อนาคนะครับ เพราะว่า ก็ยังบ่ทันได้รู้ว่าเพิ่นสิให้เข้าบ่นะครับ
ลูกชายผมกับ
ครับ
แน่นน่ะเนี่ยลูกชายลูกฮักน่ะ
อ๋อครับผม นี่ครับได้ลูกของ อ้วนหนองกอยอีกตัวหนึ่งนะครับ พี่น้องเดี๋ยวพ่อขออนุญาตเบิ่งนะครับ
เออนี่เบิ่งนี่ไปใกล้ๆมันก็บ่แก่
ครับครับผม อ่านี่ครับผมนี่ครับ เป็นตัวผู้นะครับ ลูกอ้วน ลูกอ้วนหนองกอยนะครับ พี่น้องเฮา พ่ออีกโอ้แต่ว่าลูกอ้วนนี่ผมพ่อตัวผู้สองตัวเลยครับ พี่น้อง ตัวนี้ก็รูปหล่อคือกันครับ พี่น้อง รูปหล่อคือกันครับ อ่าพี่อาทิตย์อยู่บ้านหนองตะไคร้ที่ผมปล่อยคลิปลงไปคลิปก้อนหนานั่นนะพี่น้องเฮา แต่ว่าตัวลูกดอนนี่บ่บ่บ่หล่อนะครับ แต่ว่าตัวตัวงามนะครับ พี่น้องข้อตัน แข้งขากระตันนะครับ พี่น้องเฮา ตัวนี้ก็รูปหล่อบ่แพ้กันกับอาทิตย์เลยนะครับ พี่น้อง เป็นลูกของอ้วนหนองกอยคือกันนะครับฟาร์มของพ่อนาคนะครับ ผมก็ยังไปบ่ทันได้ฮอดฟาร์มของพ่อนาคบ้านหนองกอยหรอกครับ แต่เว้าอยู่นี่เพิ่นก็ สิขนชิงลุกที่ใดบ่ <laughs> เว้าเพื่อนเพิ่น <laughs> ทับ สองพันคือกันบ่พ่อ นี่ครับ ราคามาตรฐานเลยนะครับ พี่น้อง ทับหลอดทับโตนะครับ สองพันนะครับ ผมเราได้ผลผลิตออกมานี่ถือว่า โอ้ถือว่าเขาตำราเลยนะครับ นี่ครับลูกอ้วนออกมามาบักหลามาพี่มา มาลูกมามามาเร็วเร็ว ตัวน้อยนี่เด้พ่อ โอ้ครับผมนี่ครับ โอ้รูปหล่อรูปหล่อนะครับ ผมถือว่า มาเห็นลูกของอ้วนหนองกอยสองตัวแล้วนี่ชักอยากจะเห็นตัวพ่อตัวจริงแล้วนะครับ พี่น้อง ครับ ลูกตัวอ้วนคือกันดิพ่อ เนี่ยตัวเถิกน้อยนี่เนาะครับ อ๋อมันคือได้ได้ตัวผู้แท้บักอ้วนแหม <laughs> ครับ โอ้ตัวแม่นี่บ่พ่อเนี่ย โอ้ครับผม อุ้ย ลูกอ้วนหนองกอยให้แต่ตัวผู้นะพี่น้องคือให้แต่พ่อพันธุ์ ส่วนหลายได้แต่พ่อพันธุ์ผมพ่อสามตัวแล้วนะครับลูกของไอ้แต่ว่ายังบ่ทันได้พ่อตัวอ้วนหนองกอยเด้อพี่น้อง ชักน่าสนใจขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะว่า เอาลูกอ้วนหนองกอยนี่ ลงมานี่พ่อมาพ่อสองคอกแล้วแต่ว่า ตัวพ่อจริงๆบ่ได้พ่อพ่อเคยเห็นตัวจริงของอ้วนหนองกอยบ่พ่อ
โอ้ย
เอาตัวมาเลยเนาะ ตัวใหญ่บ่ครับพ่อ ตัวใหญ่สูงบ่ครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวครับโอ้ยไฮหน้าครับบ่นั่นปานใดครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็น ควายในฝูงเดี่ยวของพ่อถนอมนะครับว่านอกจากสิมีแม่ แม่แบงลูกอ้วนแล้วนะครับก็มีหลายนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเลี้ยงไว้แล้วออกแม่แพร่ลูกนะครับพี่น้องเฮา เลี้ยงไว้ยังไงก็เป็นกำไรครับพี่น้องสุดยอดมากๆครับ นี่มีแต่ตัวงามๆนะครับผม แล้วก็เลี้ยงตามธรรมชาตินะครับถึงเวลาเฮาก็ไปเอาพ่อพันธุ์แหน่มาใส่แหน่มันก็ได้เท่านั้นครับพี่น้อง สุดยอดมากๆครับผม อ่ะสุดรอ มาใกล้ๆไหม ไป ท่าทางเอาเรื่องนะครับ ยอดนะครับผม เอาพ่อมีหยังสิฝากถึงผู้คิดอยากจะเลี้ยงควายบ่ครับ แนวคิดดีๆครับผม
คิดก็ให้เลี้ยงแบบ ให้อนุรักษ์มันไว้อย่างที่เดี๋ยวผมก็อนุรักษ์มันไว้เด้นี่
ครับผม
ลูกเป็นราชการเบิดทุกคนแต่เขาอยากให้เศร้าแต่ว่าข้อยยังอนุรักษ์ไว้
อ๋ออนุรักษ์เพราะว่าพ่อก็จริงๆแล้วก็บ่ค่อยขายเนาะพ่อ
บ่บ่ค่อยขายรถโดนขายเดือนนึง
โดนๆขายเทื่อนึงว่าแต่ว่า
กะว่าปีหนึ่งนี่
ครับ
ให้มันได้ขายลูกมันให้ได้เงิน ให้มันถือเดือนละหมื่นค่าเลี้ยงนั่นจังขายลูกมันนั่น
อ๋อ ก็คือถูกเดือนละหมื่นปีหนึ่งสิบสองเดือนมันก็เป็นเงินแสนสอง
นั่นนะ
จั่งสิขายเนาะพ่อครับผม
จังขายแต่ละปีขายทุกปีแต่ว่าหังฮอดจังสั้นจังขาย
คือคันว่าตก เดือนละหมื่นเฉยเนี่ยก็คือจั่งสิบ่ทันได้เอามันขาดทุนเนาะ
มันสิขาดทุน มันขาดทุน
ครับผมโอ้
คอยคิดสั้นนี่
ต้อง ครับ
นอนดินน้ำปีจังซี่กะ
ครับ
แกมันถือเดือนละหมื่น
ถูกเดือนละหมื่น
คอยจังขายวันเถาะ
ครับผม
ไปขายทุกปี
ครับผม
ปีแล้วนี่ก็ขาย
ก็คือมันสิเป็นช่วงเดือนใดก็ช่าง
แม่นทางมันว่าควายเป็นปีหนึ่ง
อ๋อในปีนั้นคือขายขายควายแล้วรวมเงินแล้วให้ได้แสนสอง
ให้ได้ เออให้ได้แสนสอง
ครับผม
หักใส่ใจแล้วให้ได้แสนสอง
ครับผมโอ้นี่ครับเป็นแนวคิดนะครับพี่น้องเฮา
คือจังมันหมายถึงว่ามันจังบ่มันจังบ่ฟรีเฮาจังบ่เฮ็ดงานฟรี
ครับผม ครับผม
เลี้ยงไปแต่ว่าแม่ยังคือเก่าเด้
แม่ตัวแม่ยังเขาคือ
แม่คือเก่า
ส่วนหลายปล่อยลูกไปเนาะว่าครับผม
ปล่อยลูก ปล่อยลูกเขาไป
ครับผม
แม่ยังคงเก่า
แต่สาระจริงๆก็คือเลี้ยงไว้อนุรักษ์
อนุรักษ์ไว้
ครับ อนุรักษ์แล้วก็เลี้ยงไว้เป็นหมู่เป็นพวกเนาะพ่อ
กาว่าปีนี้ปีนี้มันสิออกอยู่เจ็ดตัวได้ค่อยไว้
ครับ
มันสิออกเจ็ดตัวออกมาตัวนึงแล้ว
โอ้ย ครับ
สิออกอยู่เจ็ดตัวมันมันพอมันสัตว์แล้ว
ครับ
เจ็ดมันสับได้ไหมนี่อีกสองเพิ่มเพิ่มอีกสองเป็นเก้า
เจ็ด ครับผมเป็น เป็นเก้า บัดนี้ก็
แม่คือแม่นี่คืออยู่บ่เนี่ยสูญหายไปไสให้อยู่ให้
ครับผม
ลูกนี่ค่อยมันใหญ่มากก็ขยายออกไป
อ๋อ มีหมดคาคอกจั่งซี้มีบ่พ่อ
มันบ่ใครบ่บ่ใครเอาค่าของลงกัน
ก็ ก็บ่ปานนั้น แต่ว่าก็แม่นี่ให้อยู่ได้โดนที่สุด
บ่ปานนั้น กาว่ามันเบิดสภาพแล้วครับ
ครับผม
ให้เขาไป
ครับผม อันนี้คือเป็นวัฏจักรนะครับพี่น้อง
เอ้
แต่ว่าก็
ยหมายถึงว่าคันมันมันมันให้มันค่าคอกนี่มันแบบว่ามัน
ครับผม ครับ
มันบ่ได้ประโยชน์หยังเด้
บ่ได้ประโยชน์
สมัยนี้มันบ่คือโบราณ
ครับผม
เออแกก่อนโบราณเพิ่นแจกกันกิน
ครับผม
อันนี้กันเฮาเฮาเอาเงินไว้คันมันสมมุติว่ามันมันเบิดสภาพแล้วมันสิบ่ได้ลูกได้เต้าดอกนี่
ครับ ครับผม
ขาย สามสี่ หมื่นก็ยัง
ครับผมก็ยังถือว่าได้ก็ถือว่า
ได้เงิน สามสี่หมื่นไปฝากธนาคารก็ยังใครอยู่
พี่น้องเราเคยได้ยินบ่ครับว่า ผู้เป็นหนี้บ่ใช้นี่สิเกิดมาเป็นงัวเป็นควายนะครับ เพื่อได้ คันชาตินี้เป็นหนี้บ่ใช้นี่ ชาติหน้าสิเกิดเป็นงัวเป็นควายมาใช้หนี้นะครับ พี่น้องว่ามีบ่รู้ว่ามีผู้ใดเคยได้ยินบ่นะครับ แต่ว่าก็อันนี้เราก็ ฟังหูไว้หูนะครับ พี่น้อง แต่ว่าสาระก็คือ เราเลี้ยงไว้เราก็ผูกพันเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เลี้ยงไว้ผูกพันเราก็เราก็ปล่อยในส่วนที่มันจำเป็นอีหลีนั่นล่ะเนาะพ่อ
แม่นอยู่
คันมันบ่นี่เราก็ พอไปได้มาได้เราก็เอาไว้จั่งซี้ล่ะเนาะพ่อ
เอาไว้ บ่ได้บ่ได้บังคับมันปล่อยมันไปจั่งซี้ล่ะ
ครับผม บ่ได้บังคับ บ่ได้เป็นธุรกิจอิหยังมากมายนะครับ
บ่
ก็คือ
บ่บ่คิดหยัง
ครับผม ถึงเวลามันสม สมมาพาควรออกก็จั่งออกนะครับ
เอาออกจั่งเอาออก
ครับผม เอาขอบ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อถนอมคุณตาถนอมนะครับ ให้แนวคิดดีๆสำหรับการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายในยุคนี้นะครับผม
เฮ็ดจั่งซั้นแหล้วผมเฮ็ดจั่งซั้น
ครับ แล้วก็พี่น้องผู้ใดสนใจก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับ หาคิดอยาก
คือแต่ก่อนนี่
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ
แต่ก่อนนี่ลูกส่งลูกได้รับปริญญาโทสองสามคนนี่
ครับผม
ก็ญ้อนอันนี้หมด
ครับ
บ่ได้เอาทางเงินอื่นมา
ครับ ส่งเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับผม
แม่น ขายหมู่นี้ล่ะให้เขาเรียน
ครับผม ซุมื้อนี้ก็เป็นข้าราชการหมด
เบิดแล้ว
นะครับ นี่ล่ะครับผม
ได้เป็นฮอดผอ.สองคนพู้นน่ะ
ครับผม นี่ล่ะคือผล นี่ล่ะคือผลที่ได้เป็นรูปธรรมจริงๆนะครับ พี่น้องเรา
เออ สร้างสรรค์เขามาก็คือเขามีบุญคุณกับเราก็ต้องอนุรักษ์เขาไว้
ครับผม ครับผม
คือเขาสร้างลูกให้เราเด้
นี่ครับ ครับผม เอาครับผม มื้อนี้ก็ได้มาเบิ่งเทิงลูกอ้วนหนองกอย แล้วก็ได้ฟังแนวคิด ในการเลี้ยงควายในยุคปัจจุบันนะครับ พี่น้องสนใจก็ฟังไว้แล้วก็
อนุรักษ์มันไว้
พิจารณาเบิ่งนะครับ พี่น้องเรา
แม่พันธุ์ให้ต้นแม่พันธุ์ให้มันเหลือ
แต่ว่าเราอยู่ด้วย ความรักความเมตตาที่มีต่อกันนะครับบ่ว่าสิเป็นคนบ่ว่าสิเป็นสัตว์ก็มีหัวใจคือกันครับ
แม่น
พี่น้องก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณครับคุณพ่อครับขอบคุณครับ
ครับ